อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องจับตานะคุณผู้ชมครับก็คือมันมีกระแสข่าวแล้วก็มีรายงานออกมาตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนช่วงเวลาตีสองนะครับก็คือมีปฏิบัติการของตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเขาบุกไปทลายบ่อนใจกลางกรุงนะครับคุณผู้ชมครับตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละย่าน แหล่งทำเลทองก็คือรัชดานะครับเป็นบ่อนบาคาร่านะครับสามารถจับกุมนักพนันได้กว่าห้าสิบสองคนแล้วก็มีเงินสด กว่าสี่ล้านกว่าบาทนะครับภายในบ่อนเนี่ยตกแต่งหรูหราอลังการนะครับคล้ายๆกับบ่อนมาเก๊าหลายคนบอกแล้วก็ พบนะครับนักพนันเนี่ยห้าสิบสองคนอีกทั้งยังมีการบุกไปจับแบบเงียบๆนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสื่อไหนเนี่ยทราบเลยแล้วก็เพิ่งจะมาทราบข่าวกันพวกช่วงเมื่อคืนนะครับนะครับเขามีรายงานว่าเมื่อเวลาตีสองนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับทางตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้มีการร่วมการปฏิบัติการบุกเข้าไปจับกุมตัวผู้ต้องหาห้าสิบสองคนนะครับแยกเป็นผู้ชายสามสิบสี่คนครับผู้หญิงสิบแปดคนนะครับแบ่งเป็นคนไทยสิบสี่คนคนจีนยี่สิบสองคนชาวพม่าสิบสี่คนแล้วก็ชาวมาเลเซียอีกสองคนนะครับของกลางเนี่ยเงินสด สี่ล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทครับแล้วก็อุปกรณ์การเล่นการพนันบาคาร่าเนี่ยกว่าสามสิบรายการ สามารถมีการเข้าไปจับกุมได้ที่บริเวณชั้นใต้ดินของตึก เอ Tower นะครับย่านอโยธยาทาวเวอร์หรือว่าซอยรัชดาภิเษกสิบแปดแขวงและเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ภายหลังจากได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยมีการลักลอบเล่นการพนันบาคาร่านะครับเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบและพบว่ามีการลักเล่นการพนันกันจริงจึงแสดงตัวเข้าจับกุมสามารถจับกุมได้ห้าสิบสองคนครับพร้อมกับของกลางดังกล่าว มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.สุทธิสารร่วมกันลักลอบเล่นการพนันบาคาร่าพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายครับขณะที่ยังมีรายงานอีกว่าระหว่างที่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าตำรวจนอกพื้นที่ บุกเข้าไปจับกุมบ่อนแห่งนี้นะครับทางด้านพันตำรวจเอกสุทธิศักดิ์พิระยะพินโยผู้กำกับการสน.สุทธิสารนะครับขณะที่มีการจับกุมเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับเนื่องจากไปอบรมจะเดินทางกลับมาวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ ขณะที่ก็มีการตั้งคำถามนะครับซึ่งเมื่อคืนเนี่ยก็ ปกตินะครับตามขั้นตอนกระบวนการเนี่ยถ้าเกิดการจับบ่อนในพื้นที่ต้องมีการโยกย้ายตำรวจระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาไล่ลงมาห้าเสือโรงพักนะครับสน.เหตุเกิดในสน.สุทธิสารก็ต้องมีการเอ่อตั้งกรรมการสอบโยกย้ายตามกฎระเบียบของทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขามีอยู่นะครับแต่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตหลายคนก็บอกว่าจับเงียบมากนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจับคือวันที่ยี่สิบห้าตีสองนะครับ ไม่มีนักข่าวคนไหนทราบข่าวเลยนะครับไม่มีนักข่าวคนไหนทราบข่าวเลยแล้วก็เป็นการจับที่เงียบนะครับจากตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นการจับของตำรวจในพื้นที่เดี๋ยวก็ต้องจับตาตรงนี้ว่าจะมีกระบวนการนะครับดำเนินการยังไงถ้าให้เดาก็อย่างที่เราทราบเห็นข่าวนะครับก็ต้องมีการเด้งห้าเสือตั้งกรรมการสอบนะครับก็ตามนั้นนะครับก็เป็นการจับบ่อนในใจกลางกรุงบ่อนบาคาร่า มีเงินกว่า สี่ ล้านหมุนเวียนอยู่ในบ่อนนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ